เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับเกม Roblox map ชกมวยกับ map อะไรสัก map นี่แหละ ซึ่งวันนี้เราจะมาชกมวยกันดีกว่า โดยหมัดที่จะเล่นก็คือหมัดเริ่มต้นหมัดพื้นฐานเลยไงล่ะ สำหรับคุณผู้ชมฝ่ายตรงข้ามน่าจะดูจากลักษณะการถือหมัดแล้วน่าจะเป็นหมัดเคาน์เตอร์ไม่เอาหมัดยาว ไม่รู้นะจำไม่ได้ หลบ หลบ โอ้ โอ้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  โอ้ What the hell เฮ้ย อ่ะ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  เฮ้ย อ่ะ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  เฮ้ย อ่ะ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  เฮ้ย อ่ะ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  เฮ้ยเอ้ย What the hell หืม หืม ฮึบ ฮึบ โอ้ยโอ้ย ฮึบ ปึ๊บเฮ้ยอ่ะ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 กาแตกเรียบร้อย ปิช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  เฮ้ย เฮ้ย ไม่เฮ้ยหลบ ตาย ลาก่อน เอ้ย เอ้ย โอ้ย กูแตก กับยกที่สอง เข้ามา อึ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  เฮ้ยอึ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  เฮ้ยอึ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  เฮ้ยอึ อึ เฮ้ยอึอึอึ อึอึ เฮ้ย เฮ้ย บล็อกเฮ้ย บล็อก เฮ้ยหลบเคาน์เตอร์ปับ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 ปัก หลบ หลบ ดิจิตอล หลบ ดิจิตอล เฮ้ย เหนื่อยเองนะ เหนื่อยเหนื่อยเองนะ ลุกขึ้นมา เฮ้ยอึบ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  อึบ เฮ้ย อึบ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  เฮ้ย เออเฮ้ยหลบปิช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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเคาน์เตอร์ปับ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  ปับ เฮ้ยหลบครับปั๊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 บ เฮ้ยหลบครับ ปั๊บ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 เฮ้ย หลบครับ เฮ้ยปั๊บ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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปั๊บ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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปั๊บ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 เฮ้ย มา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปัชเฮ้ย อัปเปอร์คัต เฮ้ย อือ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  เฮ้ย เขาโต้ฮึบปุ๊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 บโอ้ย เฮ้ยเขาโต้เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลบเฮ้ยเออ เฮ้ย เฮ้ยย่อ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 เฮ้ย เออ ทะลุกาด แก้ว ฮึบ ฮึบเฮ้ยชิบหายเหนื่อยฮึบ ฮึบฮึบมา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  เฮ้ย มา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  เฮ้ย เร็วไปนิดเร็วไปนิด อือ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  เฮ้ย มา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  เฮ้ย แย่ละ เฮ้ย จังหวะผิดจังหวะผิด เฮ้ย เร็วไป เฮ้ย เออเออเออ เออ เฮ้ยเออเออเออ not ultimate ไม่ใช่แค่ชนะไปแล้ว เอาเอาเข้ามาเข้ามา หมดแรงแล้วสิ เย็นเอ้ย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  กาแตกลบเคาน์เตอร์ปับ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 โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปับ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  เฮ้ยแย่ละ โอ้โหกาแตกเลยเฮ้ยเฮ้ยหลบไม่ได้แย่แล้วตาย เอาว่ะกลับมาแก้มือว่ะ อ้าว what the heck เออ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  อึ๊บ เออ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  ฮึบ ฮึบ ฮึบปั๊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 บ ฮึบ ฮึบ อึบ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  ฮึบ อึบอึบ มาเด้มาเด้วู้ เอ้าออกเกมหนีไปเลยเอ้าชนะอู้หู ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ map Roblox เจ๋งๆ map หาอะไรก็ได้เดี๋ยวพามาเล่นนะจ๊ะไปละส่วน map นี้สวัสดีจ้า